สวนทุเรียนนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านข้างติดถนนยาวเลยนะครับ เนื้อที่ ห้า ไร่นะครับ อายุ ห้า ปี หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น ขายยกแปลง หกล้านห้าแสนบาทนะครับ พิกัดพลงตาเอี่ยม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง นสสี่จนะครับ น้ำท่ามีนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ขออภัยที่มีรูปน้อยนะครับ เป็นเหตุผลของผู้ขายนะครับ นี่ครับ หน้ากว้างถึง ยี่สิบแปด เมตรนะครับ ก็ถือว่ายังแคบอยู่นะครับสำหรับแอดมินแต่ติดถนนลาดยาง ส่วนส่วนด้านข้างนะครับ ถนนยาวนะครับอาอาจจะไปนี่ครับ อาจจะไปแปลงอื่นได้หรือว่าไปทะลุไหนได้นะครับ อันนี้ก็ต้องสอบถามดูนะครับ ลึก สองร้อยยี่สิบห้า เมตรเลยนะครับ นี่ครับ มีบ้านพักหนึ่งหลัง บ่อน้ำส่วนตัวพร้อมปั๊มน้ำ วางระบบไฟฟ้าพร้อมนะครับ นี่ครับ ห่างจากถนนบ้านบึงแกลง สามสี่สี่ เพียง ห้าร้อย เมตรครับท่านผู้ชมครับ ไฟแดงชุมแสง หนึ่ง กิโลเมตร ใกล้ตลาดสามย่าน ยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ใกล้เมืองระยองนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ